สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนาย Tomjoke เรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้จงมีวิธีการทำหมูตะไคร้มาฝากนะครับเป็นยำรสแซ่บแบบไทยๆเดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกมาดูส่วนผสมก่อนโจ๊กใช้เป็น หัวไหล่หมูนะครับอันนี้นะครับติดมันเล็กน้อยหั่นเป็นชิ้นบางๆเดี๋ยวเราจะต้องลวกด้วยน้ำเดือดๆนะครับ กระเทียมจีนครับมะนาวโจ๊กแนะนำให้หั่น แล้วบีบสดๆมันจะหอมนะครับพริกจินดาโขก หอมแดงซอยหรือใครมีหอมแขกก็ได้ครับ ขึ้นช่ายนะครับ น้ำตาลทรายตะไคร้ซอยครับผมเกลือนี่เอาไว้ใส่น้ำตอนลวกหมูนะครับให้หมูมีรสชาตินะครับ น้ำปลาผงชูรสอันนี้แล้วแต่ชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่เมนูแซ่บๆมันขาดไม่ได้ครับผมสำหรับโจ๊กนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย ตอนนี้นะครับตั้งมาจนน้ำเดือดจัดๆแล้วนะครับเร่งไฟแรงๆเลยใส่เกลือลงไปครับเกลือจะช่วยชูรสชาติของเนื้อหมูแล้วก็ทำให้เนื้อหมูมีรสชาติเค็มนิดๆแล้วก็ดึงรสชาติออกมาได้ง่ายนะครับ น้ำต้องเดือดๆนะครับแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ ใครจะใช้เป็นหมู3ชั้นก็ได้นะครับเมนูนี้ก็เหมาะเหมือนกันครับโจ๊กทำบ่อยครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบหมู3ชั้นก็ใช้เนื้อหมูส่วนต่างๆที่เป็นเนื้อแดงนะครับแบบนี้ครับ สันคอก็อร่อยนะครับ ต้องลวกให้สุกเลยนะครับหมูนี่เราจะไม่ทานดิบๆสุกๆเราต้องทานสุกเท่านั้นนะครับ แต่อย่าสุกเกินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ overcook ครับ เวลาเราสไลด์บางๆถ้าเกิดว่าเราลวกแบบนี้ครับจนมันหมดสีไปแล้วเนี่ยลองตักขึ้นมายกสักแป๊บนึงเนี่ยถ้ามันไม่มีเลือดฉ่ำออกมาก็คือใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าเราจะปรุงรสน้ำยำอะไรพวกนี้มันก็จะสุกพอดีแต่ถ้าใครหั่นหนาเนี่ยต้องลวกนานนิดนึงครับ แต่ถ้าลวกนานเกินเดี๋ยวมันจะแข็ง โอเคประมาณนี้นะครับของโจ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วสุกแล้วก็ตัก ให้สะเด็ดน้ำโจ๊กใช้ตะแกรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ในตะกร้านะครับถ้าใครสนใจใช้งานสะดวกมากครับ มีทั้งแบบพลาสติกสแตนเลสไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงความแซ่บกัน ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงในส่วนของน้ำยำกันก่อนนะครับ วันนี้โจ๊กไม่มีน้ำตาลเคี่ยวก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายนะครับโจ๊กใช้แบบไม่ขัดสี น้ำปลาครับ ผงชูรส มะนาวเนี่ยโจ๊กจะบีบสดๆแบบนี้นะครับมันจะค่อนข้างหอม แต่ใครที่บีบไว้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก ความเปรี้ยวหรือรสชาติต่างๆนะครับสามารถปรับได้ไม่ต้องยึดตามโจ๊กเป๊ะก็ได้เพราะว่าคนเราจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็เอาตามที่ชอบนะครับ แต่โจ๊กก็จะเปรี้ยวนำนิดนึงมีตัดหวานเล็กน้อยนะครับสำหรับเมนูนี้ จากนั้นก็ตามด้วยพริกเลยครับ พริกเนี่ยสามารถใช้เป็นพริกจินดา สีเขียวปนไปก็ได้นะครับหรือว่าใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้แล้วแต่คนชอบ คราวนี้นะครับเราก็จะคนจนกว่าน้ำตาลจะเริ่มละลายก่อนครับ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะครับก็เนื้อหมูเลยครับที่เราลวกเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ นี่นะครับ คลุกให้ทั่วๆนะครับให้มันซึมไปในเนื้อเลยครับ เมนูนี้เราเน้นรสชาติจัดจ้านนะครับ จากนั้นก็เป็นตะไคร้ครับพระเอกเลยกลิ่นจะเด่นมาก หอมแดงนะครับหรือใครมีหอมแขกก็ใช้หอมแขกได้ กระเทียมครับผม แล้วก็ คื่นช่ายนะครับ นี่นะฮะ คลุกให้โดนน้ำยำสักนิดนึงก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่มะนาวสักนิดนึงเผื่อใครชอบแบบจี๊ดๆนะครับก็ใส่เป็นชิ้นลงไปเลยเหมือนเวลาเราทำยำทำส้มตำแซ่บๆเนี้ยครับ แบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจัดจานแล้วมาชิมกันครับ ตักใส่จาน ได้แล้วครับเมนูแซ่บๆ ส่วนตัวโจ๊กชอบทานกับกระเทียมดิบมากนะครับทานกับลาบเป็ดหรือยำแบบนี้แต่ถ้าใครไม่ชอบก็จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเครื่องเคียงนะครับหลักๆก็คือมีพริกมะนาวน้ำปลาเหมือนยำทั่วไปแต่ที่เด็ดคือต้องใส่ตะไคร้นะครับ ผักแกล้ม ใส่ลงไปเลยก็จะมีพวกแตงกวานะครับแน่นอนอย่างน้อย คื่นช่ายสดนะครับ หลายคนถามว่าคื่นช่ายสดแกล้มได้ไหมอยากจะบอกว่ามันสุดยอดมากยิ่งถ้ากินปูอัดหรืออะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็แกล้มด้วยคื่นช่ายสดนะครับแล้วก็ โหระพาสักนิดนึงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หมูตะไคร้ง่ายๆในแบบของนาย Tomjoke นะครับ อัตราส่วนเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ได้เวลาชิมนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้เลย หมูตะไคร้ สูตรง่ายๆในแบบของนาย Tomjoke นะครับเป็นกับแกล้มชั้นเยี่ยมกับข้าวก็ได้ครับ ของโจ๊กจะเผ็ดกลางๆนะครับใครชอบเผ็ดเพิ่มพริกได้นะครับ เปรี้ยวจี๊ดมาก แกล้มกับแตงกวาสดๆ มีน้ำลำไยเย็นๆอีกนิดใช่เลยครับผม มันจะ เหมือนหมูมะนาวครับแต่เพียงแค่ว่า มันจะหอมตะไคร้ นี่ครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะว่าจงถ่ายคนเดียวไม่มีตากล้องมาซูมให้ใกล้ๆนะครับ โอเคก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับอัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ด้านล่างสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับในรายละเอียดของวิดีโอ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามช่องโจ๊กนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่โจ๊กใช้โจ๊กแปะไว้ให้ในตะกร้าเรียบร้อยนะครับใครอยากได้อะไรลองเข้าไปดูครับหม้อไหตะไคร้อะไรต่างๆเท่าที่มันมีขายอยู่ในระบบของ YouTube นะครับโจ๊กก็พยายามจะแปะให้หรือใครอยากได้อะไรก็บอกโจ๊กได้เดี๋ยวโจ๊กแปะไว้ให้ครับมาคอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับบ๊ายบายครับ